ไม่ได้หากินทางสวย เราไม่เล่นทางสวยเอาความสวยมาโชว์ก็ไม่ใช่ รูปธรรมนามธรรม คนจะนำไม่รู้จะทำอย่างไร แม่จะเห็นใจไอ้เด็กอย่างจน
ไม่ได้ทำมาก
ทุกคนช่วย
เด็ก
คุณนะ
ตาม
พวกหนูไม่รวย
ถ้าเก็บไว้ในเครื่องมันจะลำบาก
วอนคนดู ช่วย
เก็บ
เชียร์
สวัสดีครับ ผมสะเทือนนาคเมืองนะครับชื่อเล่นชื่อครูเผครับ ผมครูเผเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เล็กนะครับอยู่กับแม่มาตั้งแต่แม่อายุ 41มีผมมาแล้วพ่อก็เสียไปตอนแม่ยังตั้งท้องผมได้แค่6 เดือน หลังจากนั้นแม่ก็ใช้ชีวิตดูแลผมมาอยู่คนเดียวตลอด พอรู้ว่าแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ผมก็หยุดเรียนเพราะว่า ในระหว่างชีวิตของเรามีกัน2 คน ก็เลยต้องเลือกเอาที่จะดูแลแม่ ก็ใช้เวลาที่มีอยู่ไปเล่นลิเกแล้วก็หาเงินเลี้ยงชีพตัวเองก็ขายขนมไปบ้างทำขนมขายมาตลอดคือดูแลตัวเองมาตลอดแล้วก็รู้ว่า ชีวิตคนที่แบบเป็นลูกกำพร้าเนี่ย มันเป็นยังไงปี46นะฮะผมเริ่มหัดลิเกหัดให้เด็กแสดงลิเก ก็เลยขออนุญาตมีหนังสือไปที่อำเภอนะครับไปขออนุญาตท่านนายอำเภอตอนนั้นท่าน นวพลนวพัฒน์ ก็ทำเรื่องไปขอสถานที่โดยใช้อาคาร พังๆของเป็นบ้านพัก ของอาสาสมัครอปพลนะครับก็ซึ่งแบบมันไม่มีสภาพความเป็นบ้านอยู่แล้วก็ไปเก็บไปกวาดไปถักล้างถางพงเอา ก็ยึดตรงนั้นอ่ะเป็นที่ฝึกซ้อมเด็กให้ความรู้เด็กมาในระหว่างนั้นก็จะมีพวกที่แบบต่างโรงเรียนนะครับ มาศึกษาหาความรู้ ความเป็นมาของลิเกมั่งศึกษาเรื่องรำเรื่องอะไรมั่งผมก็จะถ่ายทอดให้กับเด็กนอกสถานที่ตลอดนะครับจะช่วยเหลือเด็กในส่วนนั้นตลอดนะครับ ก็อยู่มาจนปี52 53ปี53น้ำท่วม มากๆเลยปีนั้นนะ อยู่ไม่ได้ นายกแดงหรือว่านายกมิวรีนะก็เลยบอกว่าให้มาใส่ที่เทศบาลก่อน ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ครับเป็นที่มาของที่อยู่ทุกวันเนี่ย หลังจากนั้นก็ได้การสนับสนุนจากเทศบาลในเรื่องฉากบ้างสถานที่ฝึกบ้างหลังปี51เปลี่ยนเป็นคลองขุงบำรุงศิลป์ใช้ชื่ออำเภอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนคลองขุงครับผม ลิเก เป็นภาษามาลายูเมื่อก่อนเนี่ยมาจากมาลายูเขาว่าสมัยก่อนเขาเรียกดิเล หรือมันจะมีภาษาอังกฤษผสมอยู่ด้วยนะครับอันนี้ต้องดูเอกสารกำกับนะครับ มันเป็นเมื่อก่อนเขาใช้สวด แต่พอเข้ามาทางมาเลปุ๊บเข้ามาทางใต้ นะครับเป็นจากลิเกป่าพัฒนามาเป็นลิเกทรงเครื่อง นะครับพอจากลิเกทรงเครื่องก็มาเป็นลิเกปัจจุบันนะครับผมเป็นลิเกพันทางหรือว่าลิเก คือลิเกประยุกต์อะฮะผมนั่นแหละคือที่มาของลิเกครับผมพูดถึงขั้นตอนการฝึกลิเกนะครับ เด็กอะ เขาไม่มีพื้นฐานนะครับคือผู้เรียนเนี่ยไม่มีพื้นฐานเลย เราก็ต้องมาให้พื้นฐานกับเขา เริ่มตั้งแต่นะครับเริ่มตั้งแต่ นาฏยศัพท์เลย ภาษาท่านาฏยศัพท์ทุกคนต้องได้ก่อน นะครับนาฏยศัพท์ภาษาท่าได้ปุ๊บ เราก็จะให้เขาเข้าบท คือการรำก่อนเข้าบท นะครับแล้วก็ รำท่าบังคับท่าบังคับก็ขึ้นจากเทพนมประถมพรหมสีหน้าคือรำแม่บทให้ได้ นะครับพอรำแม่บทปุ๊บถ้ารำแม่บทได้ปุ๊บเขาจะสามารถนำแม่บทเนี่ยไปตีบทในการแสดงได้ พอรำได้ เราก็จะให้เขาหัดร้อง ศึกษาเนื้อร้อง ที่ร้องก็จะมีร้องรานิเกิงร้องเพลงโศกต่างๆนะครับเช่นขวัญอ่อนสุดายงแล้วก็แขกลพบุรีอะไรเงี้ยเพลงเงี้ยมันจะแบ่งเป็นยากง่ายขึ้นไป เรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่ยืนพื้นก็คือรานิเกิงนะครับ บทที่ใช้เป็นการตีบทหรือการร้องนำเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่ของลิเกคือรานิเกิง แล้วก็จะแยกไปเป็นโศกมันจะมีโรมรักรัว เชิด เราจะแบ่งตามขั้นตอนความยากง่ายตามลำดับขั้นตอนแล้วก็รบ ทุกอย่างจะมีหมดนะครับเราก็จะวางตอนแรกเราจะเรียนเรื่อง รำ ร้อง เข้าบท นะครับแล้วก็ตีบทตีบทหมายความว่า จะเชิดจะรบเนี่ยเราต้องรู้ว่าบทนี้ต้องใช้อะไรเงี้ยแล้วไปถึง เข้าร่วมกับการแสดงจริงการแสดงจริงแล้วก็วิธีการประเมินผลของผมก็คือแสดงจริงแล้วก็ ทำแบบทดสอบให้กับคนดู คนที่จะเป็นตัวสำคัญได้ต้องเป็นต้นแบบได้สามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งได้เขาจึงเอ่ยว่าลิเกเป็นวิชาเทวดา โจ๊ะถูกเป็นถูกน้ำตาต้องไหลไหลตรงนั้นเลยคุณเล่นตรงนี้คุณต้องไหลตรงนี้ไม่มาเอาใหม่น้ำตาไม่ไหลเทคใหม่ ไม่มีครับถึงบอกว่าลิเกนี้เป็นสุดยอดของการแสดงนะครับ โขนเป็นสุดยอดของนาฏศิลป์ไทย แต่โขนไม่สามารถแสดงอารมณ์ได้เท่ากับลิเก โขนมีหัวครอบ นะมีหัวครอบเขาไม่สามารถสื่อด้วย แววตาด้วยใบหน้าด้วยคำพูดของเขาเองได้แต่ลิเกนะต้องแสดงออกทั้งใบหน้า แววตาทุกอย่างฮะมันถึงเป็นสุดยอดของ การแสดงครับผมสำหรับผมนะความคิดส่วนตัวนะครับ ผมอยากให้ลิเกสมัยนี้นักแสดงสมัยนี้ ยึดเกาะติดกับ ความเป็นไทยมากกว่า ความเดิมอ่ะ คืออย่าเอาอิทธิพลนอกมาเอานอกมาได้นะ เอานอกมาเพื่อสร้างอรรถรสความสนุกสนานกับคนดู แต่บางสิ่งบางอย่างต้องยึดติดกับรากเหง้าไว้ก่อนเพราะคนไทยประเทศไทยเรามีรากคือวัฒนธรรมของเรามันคือรากของแผ่นดินเราเพราะเราต้องยึดติดกับความถูกต้องไว้อย่างเช่นลำ เป๊ะไว้ก่อน ดีไว้ก่อนถูกต้องไว้ก่อน ร้อง ถูกต้องไว้ก่อน ตีบทถูกต้องไว้ก่อนแต่เรื่องอรรถรสการพูดการนำเสนอเอาสอดแทรกมาได้แต่คุณต้องยึดตรงนี้ นี่คือความต้องการความฝันของผมที่อยากจะให้ลิเกคงรูปแบบเดิมคงความเป็นไทยแต่มีการรูปแบบนำเสนอที่มันทันสมัยขึ้นมานั่นเองครับทุกครั้งผมถึงแสดงด้วยครับเพื่อ ไปให้เขาสบายใจหนึ่งแล้วถ้า อย่างเวลาลำบางอย่างเนี่ย ผมบอกเฮ้ยครูแก่แล้วนะเธอจะไม่ให้ครูลำกับเธอไม่ได้หรอก เขาก็ไม่ยอม เขาบอกถ้าไม่มีครูผมกำลังใจไม่ค่อยมีบางอย่าง อ่ะเราก็ต้องเอาหน้าแก่ไปรำก็ ผมอายุ48 49เด็กอายุ17อย่างเงี้ยเอาไปก็ไปอ่ะก็ต้องไปฮะเพื่อความสำเร็จผลตอนณเวลานั้นครับจุดประสงค์ของผมจริงๆก็คือ ไม่ต้องการให้เด็กไปยึดเป็นอาชีพ นี่ผมพูดจากใจจริงนะครับแต่ลึกๆจริงๆแล้วผมอยากให้เด็กอะรู้จักกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดกล้าแสดงออกในที่คนเยอะๆนะครับแล้วเขาจะเป็นผู้นำได้นี่คือความประสงค์ของผมจริงๆเลยเพราะว่าผมจะให้เขาเน้นเรียน เป็นหลักนะครับแต่สิ่งที่เขาได้ไปสำหรับตรงที่ผมเนี่ยคือความกล้า พอกล้าคิดกล้าทำสมาธิมันจะมา แล้วเด็กจะสามารถทำอะไรได้อย่างดีนี่คือจุดสำคัญของการที่ผมอยากให้เขาเรียนรู้เรื่องลิเก แล้วก็สื่อต่างๆอะโดยเฉพาะสื่อเนี่ยช่วยให้เด็กมีวันนี้ ดีขึ้นอะคือเราตอนแรกอยู่จุดศูนย์นะ แต่พอสื่อเข้ามาเนี่ย สื่อเข้ามาหน่วยงานต่างๆเข้ามาเนี่ย เราได้อัปเดตตัวเองคือแบบได้ยกตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนเด็กเป็นที่รู้จักมนุษย์เกิดมา มีอะไรไม่เท่ากันสักอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฐานะการเงิน หรือว่าความเป็นอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เราสามารถทำให้เท่ากันได้คือหัวใจ ถ้าทุกคนรู้จักการให้นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า เมื่อตอนเด็กๆนะครับผมเป็นผู้รับมาตลอดเลย ผมเป็นเด็กกำพร้าแล้วผมเป็นผู้รับมาตลอดแล้วผมรู้สึกว่าการที่เรารับจากคนที่ได้ให้เนี่ยมันมีความสุขเพราะฉะนั้น ในกรณีเดียวกัน คนที่เป็นผู้ให้ ก็ต้องมีความสุขเหมือนกันนะครับขอให้ทุกคนรู้จักการให้ แต่ขอให้ให้อย่างมีประโยชน์ให้ด้วยความจริงใจอย่าให้โดยการหวังอะไรตอบแทนนะครับเพราะมันจะไม่ได้อะไรตอบแทนเลยครับผม
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ